ท่ามกลางเทือกเขาที่สูงตระหง่าน ประตูที่จะผ่านเข้าไปสู่ดินแดนที่ราบสูง บริเวณลุ่มเขาที่อุดมไปด้วยร่มไม้นานาพันธุ์ ปกคลุมร่มครึ้ม หากเคยเข้าไปสัมผัสกับความร่มเย็นนี้ คงได้รับรู้ถึงธรรมชาติที่แท้จริง
สวัสดีค่ะ พวกเรามาจากโรงเรียนหนองนกเขียนสามัคคี
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงภัทรพรกุดกิ่ง
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงจิรดาอินประคอง
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายพานุวัฒน์สุริโย
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงเบญจภาบุษริ สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงนวรัตน์กิ่งสน้อย
สถาน
ที่แห่งนี้เป็นที่ตั้งของวัดศรีรีอารัญลุกขาวาสหรือวัดปอแดง หมู่ 4 บ้านปอแดง ตำบลภูหลวง อำเภอปักธงชัย จังหวัดนครราชสีมา
วันนี้เราจะพามารู้จักกับวัดปอแดง และหลวงปู่สมบูรณ์ปริปุณณสีโล วัดปอแดงเป็นวัดเก่าแก่ประจำตำบลภูหลวง มีรอยพระพุทธบาท ซึ่งชาวบ้านในตำบลและพื้นที่ใกล้เคียง ได้ให้ความศรัทธากราบไหว้ มีหลวงปู่สมบูรณ์ปริปุณณสีโล เป็นพระเกจิอาจารย์ที่มีชื่อเสียง และเป็นที่รู้จักกันดีอีกรูปในจังหวัดนครราชสีมาค่ะ
พื้นเพของหลวงปู่สมบูรณ์ หลวงปู่สมบูรณ์ท่านเป็นชาวบ้านในหมู่บ้านปอแดง หมู่ที่ 4 ตำบลภูหลวง อำเภอปักธงชัย จังหวัดนครราชสีมา เกิดเมื่อวันที่ 19 มีนาคม พศ 2478 โยมบิดามารดา ชื่อนายลอดและนางคำแรมกิ่ง ครอบครัวประกอบอาชีพทำนา ในวัยเยาว์มีใจใฝ่รักธรรมมาตั้งแต่เล็ก จนกระทั่งเกิดความเบื่อหน่ายทางโลก จึงได้ออกอุปสมบท เมื่อวันที่ 27 มีนาคม พศ 2514 ณ พัทธสีมา วัดบ้านห้วยสแกราช ตำบลสแกราช อำเภอปักธงชัย จังหวัดนครราชสีมา โดยมีพระครูสาธรคณารักษ์ หรือหลวงปู่ก้อนจิตตสาโท เป็นพระครูอุปชา และพระครูพิสารสุขวัฒน์วัดสุขวัฒนาราม เป็นพระกรรมวาจาจารย์ และพระครูสุทธิศรีรคุณ วัดบ้านห้วยสแกราช เป็นพระอนุสาวนาจารย์
หลังอุปสมบทได้เข้าศึกษาพระธรรมวินัยและพระปริยธรรมอย่างเอาจริงเอาจัง ท่านได้รับการถ่ายทอดวิชาต่างๆ จากหลวงปู่ก้อน หลวงปู่ก้อนเห็นว่ามีความสนใจศึกษาและมีสัมมาปฏิบัติ ท่านจึงถ่ายทอดวิทยาคมต่างๆ ให้โดยไม่มีปิดบัง กล่าวสำหรับหลวงปู่ก้อนนั้นเป็นที่รู้กันดีว่า ท่านเป็นพระเกจิชื่อดังแห่งยุค เป็นศิษย์เอกของหลวงปู่โตคังคปัญโย ผู้สืบสายแห่งสำเร็จรุ่นพระสังฆราช แห่งประเทศลาว ผู้เป็นปรมาจารย์แห่งลุ่มน้ำโขง ต่อมาหลวงปู่สมบูรณ์เริ่มต้นการธุดงควัตรโดยไปศึกษาวิปัสสนากรรมฐานเพิ่มเติมจากหลวงปู่ชา สุภัทโท แห่งวัดหนองป่าพง ก่อนออกธุดงควัตรไปที่ภูเขาควาย ณ ประเทศลาว จากนั้นธุดงค์ต่อเนื่องจนทั่วภาคอีสานเหนือกลางตะวันออกของประเทศไทย จนข้ามไปถึงประเทศพม่า ท่านยังได้เพียรศึกษาและปฏิบัติกรรมฐานและวิทยาคมจากบูรพาจารย์หลายท่าน อาทิพระพิมลธรรม อาจอัสสโพ หลวงพ่อวิชัย นิรามโยภิกขุ พระมหาธนิกปัญญาปัสสุโต ผู้ริเริ่มงานปริวาสกรรมที่วัดปอแดง หลวงพ่อเต้คงทองสุดยอดตะกรุดแห่งนครปฐม หลวงพ่อพุทธบาทตากผ้าศิษย์เอกครูบาศรีวิชัย หลวงปู่จันทโลภาสวัดป่าข่อย ซึ่งเป็นศิษย์ธรรมะหลวงปู่สุขแห่งวัดป่าคลองมะขามเฒ่า
การท่องธุดงควัตรของหลวงปู่สมบุญ เริ่มตั้งแต่ปี 2518 จนถึงปี 2538 ในระยะเวลาการเดินธุดงค์ของหลวงปู่สมบุญนั้น มีเรื่องราวการพบเจอสิ่งแปลกๆในป่าใหญ่กลางหุบเขามากมาย เป็นประสบการณ์ที่หลวงปู่สมบุญได้บอกเล่าแก่ลูกศิษย์ที่ติดตามมาอย่างใกล้ชิดเป็นการภายใน ครั้นได้ปฏิบัติธุดงควัตรยาวนานถึง 20 ปี หลวงปู่สมบุญได้ตั้งปณิธานจะทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาอย่างถึงที่สุด โดยได้พัฒนาบูรณะสำนักฝึกจนกลายเป็นวัดที่สมบูรณ์ คือวัดสิริอรัญรุกขาวาสหรือวัดปอแดงนั่นเอง ต่อมาท่านได้สร้างสวนนิพพานภายในวัด วัตถุประสงค์ของท่าน เพื่อใช้เป็นสถานที่ปฏิบัติธรรม และแสดงกตเวทีบูชา ต่อบูรพาจารย์ที่อุปถัมภ์สั่งสอน สวนนิพพานมีอาณาเขตประมาณ 300 ไร่ เป็นวิเวกสถาน แหล่งปฏิบัติธรรม และเป็นสถานปฏิบัติกรรมสถาน วิปัสสนา แก่พระสงฆ์โดยทั่วไป มีการบรรยายธรรมะอบรมสั่งสอนเหล่าญาติโยมให้รู้จักลดไฟทั้งสามกองคือ โลภะ โทสะ และโมหะ หากสามารถดับไฟทั้งสามกองนี้ได้ หรือเพียงแค่ลดได้ ชีวิตนี้ก็เป็นสุขแล้ว ท่านมีปริศนาธรรมหลายอย่าง เตือนสติเหล่าผู้ศรัทธาของท่าน คือ หากเวลาสุดท้ายของเรามาถึง ก็ไม่สามารถเอาอะไรกลับไปได้
สติคือความระลึกได้
นั่น
สัมปชัญญะคือความรู้ตัว
นั่นรู้จักตัวลูก
เดินให้รู้ว่าเดิน
นั่นใช่แล้วไหมทีนี้เด้อทีเด้อลูกเด้ออร่อยไหมอันนี้
งานด้านสังคมสงเคราะห์หลวงปู่สมบุญได้ช่วยเหลือนักเรียนตามโรงเรียนต่างๆ ด้วยการบริจาคปัจจัยที่ได้รับจากการถวายจากญาติโยมผู้มีจิตศรัทธานำไปจัดซื้ออุปกรณ์การเรียนและอุปกรณ์กีฬาต่างๆ ที่จำเป็นไปมอบให้เด็กนักเรียนตามโรงเรียนที่ขาดแคลนด้วยความเมตตา ครั้งหนึ่งหลวงปู่สมบุญได้ตรัสกับลูกศิษย์ใกล้ชิดว่า กายหยาบนี้มันไม่เที่ยงคอยจะผุพังไปตามกาลเจ็บบ้าง ปวดบ้าง แม้กระทั่งตัวเรา จะยังทนได้หรือไม่ขึ้นอยู่กับสัมมาสติ แต่บางคนก็ยังยึดติดกับสิ่งเหล่านั้น เราช่วยได้แต่บรรเทาเท่านั้น ในการนี้พระครูสุนทรจารคุณ เจ้าอาวาสวัดป่าโพธิภาวันหรือวัดโนนข้าง และเจ้าคณะตำบลละเลิงเขต2เป็นลูกศิษย์ใกล้ชิดของหลวงปู่ ได้จัดตั้งกองทุนขึ้นมาเพื่อดูแลภิกษุอาพาธและช่วยเหลือเรื่องการศึกษาของภิกษุสามเณรตลอดจนนักเรียนทั่วไป ทุกวันนี้หลวงปู่สมบุญยังคงเดินหน้าพัฒนาวัดและจิตใจชาวบ้านอย่างต่อเนื่อง วัดปอแดงแวดล้อมไปด้วยธรรมชาติอันร่มเย็น เป็นที่พึ่งแก่มวลสรรพสัตว์ฉันใด หลวงปู่สมบุญก็เป็นธงธรรมให้ร่มเงาพึ่งพิงจิตใจชาวบ้านฉันนั้น สมกับฉายานามจากคณะศิษย์ว่า พระดีศรีโคราช
ค่ะสำหรับวันนี้พวกเราได้มาทราบถึงประวัติความเป็นมาของวัดปอแดงและหลวงปู่สมบุญ ปริปุณณสีโร ซึ่งเป็นเกจิอาจารย์ชื่อดังที่มีชื่อเสียง และมีความเลื่อมใสศรัทธาของชาวอำเภอปักธงชัย จังหวัดนครราชสีมา พวกเราจึงอยากนำเสนอประวัติของท่านผ่านช่องทางคลิปวิดีโอนี้ค่ะ
ฝากติดตามกิจกรรมดีๆของพวกเรา ผ่านช่องทาง YouTube และเพจ Facebook โรงเรียนหนองนกเขียนสามัคคี ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะ